วันนี้ทางการได้ส่งหนุ่มๆค่ะเนี่ยค่ะมาตัดหญ้ากันนะคะค่ะเนี่ยด้านหลังเห็นไหมคะโอ้มาตัดกันหลายคนเลยค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to
สวัสดีจ้าค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้แมวกันนะคะค่ะเนี่ยค่ะหนวกหูคนตัดหญ้ามากเลยค่ะค่ะก็คือตอนนี้หญ้ามันแห้งนะคะแล้วทางการนะคะเขาก็ส่งคนนะคะมาให้ตัดหญ้าก็คือเขากลัวว่าไฟมันจะไหม้อะค่ะค่ะก็คือเดี๋ยวถ้าไฟมันไหม้หญ้าแห้งใช่ไหมคะเดี๋ยวมันจะลามบ้านชาวบ้านอะนะคะค่ะเขาก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ค่ะมาตัดหญ้าค่ะเนี่ยค่ะเสียงดังมากเลยค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวเราไป supermarket กันก่อนกันละกันนะคะ ก่อนที่เราจะไป supermarket ซื้ออาหารให้น้องแมวนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็มารดน้ำผักกันก่อนกันแล้วกันเนี่ยต้นตะไคร้สวยไหมคะเนี่ยปลูกเองนะคะเนี่ยปลูกเองกับมือเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่าเนี่ยค่ะมีคนไทยเนาะค่ะก็คือมาทำงานต่างประเทศค่ะเพื่อส่งเงินให้กับทางครอบครัวที่เมืองไทยเนาะว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ยังไงบ้าง
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
ได้ยินเสียงคนตัดหญ้านะคะเนี่ยค่ะคนนี้ค่ะแอบส่องชาวบ้านตลอดเลยนะคะเนี่ยน้องดีโอค่ะ
เป็นไงลูกส่องชาวบ้านแล้วเป็นยังไงเห็นชาวบ้านตัดหญ้าไหมคะ ฮะดีโอเห็นชาวบ้านตัดหญ้าไหมคะ
คนที่มาทำงานต่างประเทศนะคะเพื่อส่งเงินให้กับทางครอบครัวที่เมืองไทยนะชีวิตความเป็นอยู่ของเขาบางทีก็คือยังไงคะบางคนก็อยู่กับนายจ้างเนาะก็คือได้กินอาหาร กินดีมีสุขอะนะคะค่ะก็คือว่าแล้วก็พยายามเก็บเงินนะคะส่งทางเมืองไทยส่วนบางคนนะคะที่โชคไม่ดีเนาะค่ะก็คือยังไงบางทีอดมื้อกินมื้อบ้างนะคะ เห็นชีวิตของสาวที่ไปทำงานที่ไต้หวันนะคะค่ะก็คือโอ้แล้วมาต้องมานั่งเสียชีวิตเนาะต้องมาเสียชีวิตนะคะค่ะก็คือยังไงคะเพราะบางทีความยากจนทางบ้านเรานะมันบังคับก็ต้องให้ทำงาน มาทำงานต่างประเทศใช่ไหมคะแล้วมานะต้องเสียชีวิตนะคะค่ะเนี่ยค่ะก็คือเป็นความเศร้าใจเนาะค่ะ ทำงานต่างประเทศอย่างไรนะคะถึงเราจะมีเงินส่งให้กับทางครอบครัวทางเมืองไทยเนาะบางทีนะการมาทำงานเนาะเราจะต้องเช่าบ้านอยู่นะคะกับเพื่อนหลายๆคนเนาะสมมุติว่า1ห้องเนี่ยนะเราอยู่กันสัก4-5คนเนาะแล้วก็แชร์กันออก ค่าเช่าใช่ไหมคะเราก็จะมีเงินเหลือนะคะเพื่อที่จะส่งให้กับทางครอบครัวที่เมืองไทย เป็นยังไงบ้างคะขับพาเดิน supermarket แทบทุกวันเลยนะคะค่ะเนี่ยค่ะแตงลูกสวยๆนะคะค่ะก็คือช่วงนี้เป็นฤดูแตงฤดูของแตงโมนะคะนี่ก็มะนาวค่ะชอบกินมะนาวมากค่ะที่บ้าน ของที่แพงนะคะค่ะก็เนี่ยค่ะเป็นเนื้อนะคะเนื้อนี่แพงมากเลยค่ะที่นี่ค่ะเนี่ยกิโลหนึ่งก็22ยูโรนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อเหมือนกันนะคะเป็นเนื้อชิ้นนะคะค่ะเนี่ยค่ะ นิดเดียวเองนะคะครึ่งกิโลเองนะ9ยูโรค่ะ9ยูโรเนาะตกเท่าไรเอ่ย360บาทค่ะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันนะคะเอาของขึ้นรถก่อนเนาะค่ะเนี่ยค่ะไปถึงบ้านนะคะค่ะเนี่ยก็ต้องถือเข้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ ถึงบ้านแล้วเกือบลืมเลยนะคะว่าตัวเองนะได้ซักผ้าไว้นะคะค่ะเดี๋ยวเราก็มาตากผ้ากันก่อนก็แล้วกันนะคะก่อนที่จะเอาของเข้าตู้เย็นนะคะเนี่ยค่ะแม่บ้านก็จะเป็นแบบนี้บางทีทำงานเนี่ยค่ะก็คือทำงานหนึ่งก็จะลืมอีกงานหนึ่งนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเราตากผ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องเอาข้าวของนะคะใส่ตู้เย็นค่ะ ตอนนี้ก็เอาของเข้าตู้เย็นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะนี่เป็นอาหารเหลือจากเมื่อวานนะคะก็คือไม่ได้ทิ้งค่ะก็คือตัวเองจะกินนะคะค่ะก็คือเนี่ยค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็ตักใส่จานก่อนก็แล้วกันนะคะค่ะเดี๋ยวก็คือเนี่ยเรามากินข้าวด้วยกันนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นอาหารเหลือจากเมื่อวานนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้นะพอดีเมื่อวานนะคะทำอาหารนะคะค่ะก็คือให้สามีกินด้วยค่ะแล้วก็คือไม่ได้ใส่พริกนะคะแต่เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตำพริกใส่คลุกเข้าไปเลยนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่2ของอาหารจานนี้แล้วก็คือว่าสามีไม่ทานแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะกินเองค่ะอาหารเหลือเนี่ยนะคะไม่เคยปล่อยให้เททิ้งเลยนะคะก็คือเราจะต้องกินค่ะก็คือเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องในนะคะเป็นเครื่องในไก่นะคะค่ะผัดแล้วก็ใส่ผักด้วยค่ะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We Rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
สรุปแล้วนะคะ ผัดเครื่องในของเราไม่ได้เติมพริกเข้าไปนะคะ แต่เราจะกินกับส้มตำค่ะ พอดีมีเนี่ยส้มตำค่ะมะละกอเกือบสุกนะคะ เราก็เลยตำส้มตำนะคะแล้วก็กินกับเนี่ยผัดเครื่องในของเรานะคะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ
Pull the stars from the sky, just two hearts run.
ชีวิตคนไทยที่มาทำงานต่างประเทศกับชีวิตของเมียฝรั่งนะคะ ที่แต่งงานกับฝรั่งอยู่ต่างประเทศ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะค่ะก็คือจะต้องมีการส่งเงินให้กับทางครอบครัวทางเมืองไทย ก็ต้องเก็บหอมรอมริบเหมือนกันนะคะค่ะเนี่ยค่ะชีวิตค่ะไม่ได้สบายค่ะ
Now the morning is the afternoon.
นี่ก็เป็นชีวิตบ้านๆของแม่บ้านไซปรัสค่ะค่ะก็โอ้ทำอะไรบ้างมาวันหนึ่งค่ะก็ช้อปปิ้งเอยซักผ้าเอยค่ะหาอาหารให้แมวกินเอยเออนี่รู้สึกว่ามันเหมือนว่ายุ่งๆมากเลยนะคะค่ะ ตอนนี้เขาตัดหญ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเขาคงกลับไปกันหมดแล้วค่ะเห็นเงียบเลยนะคะค่ะตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วนะคะค่ะก็คือถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามส่งกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวเราต้องขอตัวกันก่อนเนาะค่ะโอเคขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมนะคะค่ะก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อติดตามนะคะค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะขอบคุณมากค่ะ